ใส่หรือไม่ใส่ของสีเหลือง ใส่หรือไม่ใส่
ใส่
ปะตาก่อน
มึงบ้าเปล่า
มันใส่ไม่ได้
มึงจะใส่ไปยังไง
ใส่หรือไม่ใส่
ใส่
ใส่หรือไม่ใส่
ใส่
ใส่หรือไม่ใส่
ใส่ น่าจะอร่อยนะ
ใส่หรือไม่ใส่
ไม่ใส่
นี่ใส่หรือไม่ใส่
เอามาใส่
ใส่หรือไม่ใส่
ใส่
ว้าว ใส่หรือไม่ใส่
ใส่
ใส่หรือไม่ใส่
ไม่ใส่
ใส่หรือไม่ใส่
ใส่ Yellow water
ใส่หรือไม่ใส่
ใส่ อะไรหล่น อะไร
เปิดตาได้ เปิดตาครับ Yellow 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 yellow
โอ้ yellow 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 wow Cyprus
Enjoy ครับ
Yes enjoy yes
Yellow
yes
yellow
Yellow funky smoothie
Yellow
Banana
ถูก
Yeah
Banana เฮ้ยอร่อยเหรอรสชาติดีใช่ไหม
ดีนะ Mustard
ถูก
อ้าว
เฮ้ยไม่ได้ใส่ มึงไม่ได้ใส่อันเนี้ย
มะม่วงเปรี้ยว
ผิด
กูไม่รู้เลยว่ะ พีช
ไม่มี
น้ำส้มเหรอ ไม่ได้เป็นสีเหลือง ข้างล่างอร่อย
จริงปะขอชิมเลยแล้วนี้อร่อยเหรอ
จริง อันนี้อร่อยจริง
จริงปะ
กูทำ ไปงั้นแหละแต่มาอร่อย
ไอ้เหี้ย